ขนมไฟฉายสีชมพู เปิดได้ด้วยนะ นี่ นี่ ขนมไฟฉายสีเหลือง เปิดไฟฉาย แกะขนม เปรี้ยว ขนมไฟฉายสีเขียวและสีฟ้า เปิดได้ด้วยนะ เปิดไฟฉายได้จริงด้วย มากินกัน เลมอนกัมมี่ หอม เปรี้ยวจี๊ดอะ นาฬิกากัมมี่ ว้าว เป็นรูปนาฬิกา มีกลิ่นหอม ลองใส่ดูสิ ฟรุตตี้กัมมี่ ว้าว กินได้ด้วย สนุกได้ด้วย ทำเป็น DIY ได้ด้วยนะคะ ฟรุตตี้กัมมี่ เป็นไง ว้าว น่ารักอ่ะ กินได้ด้วยนะคะ อ้าว หอม อร่อย ช็อกโกแลตรูปนกฮูก ว้าวนกฮูกตาโต ช็อกโกแลตรูปสิงโต น่ารักอ่ะ ช็อกโกแลตรูปช้าง ว้าว น่ารักอ่ะ ช็อกโกแลตรูปลิงยักษ์และรูปจระเข้มากินกันเลยค่ะ รูปลิงยักษ์ รูปจระเข้กินแล้วนะ เยลลี่เฉาก๊วย หอมเฉาก๊วย หวานอร่อย เยลลี่มะพร้าว หอมมะพร้าวอ่ะ มีวุ้นมะพร้าวให้เคี้ยวด้วยอร่อยอ่ะ เยลลี่กลิ่นส้ม กลิ่นองุ่น กินกันเลย กลิ่นส้ม หอมส้ม อร่อย หอมองุ่น หวานอร่อย